อันนี้มาดู เอฟเฟกต์กีตาร์ Boss นะครับ เป็น รุ่น ดี ดี สาม นะครับ เป็น delay นะครับ นี่ก็ผ่านการใช้งานมาน่าจะเกือบสิบปีแล้วนะครับ แกะดูนะครับ ดูสภาพข้างในนะครับ ก็ ถือว่าใช้งานสมบุกสมบันมากครับตัวนี้ ผ่านสมรภูมิ แดดฝนลุยกันมานะครับ ก็ การถอด วงจรด้านในออกมาไม่ต้องถอดตัวตัว pedal เท้าตัวนี้ออกมานะครับ ก็ใช้แค่ถอดแค่ช่วงข้างบนตรงนี้นะครับ ใช้ถอดดึงลูกบิดออกมาแล้วก็ ถอดอันนี้ออกมาครับเป็นเปลทครับกับน็อตตัวยึดนี้นะครับ ตอนนี้อาการเสียมันก็คือน่าจะ น่าจะเป็น แอล อี ดี ขาดนะครับ เป็นอาการเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน แอล อี ดี ดูว่ามันจะโอเคไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น แอล อี ดี ขนาด สามมิลลิเมตรนะครับ ก็ เปลี่ยนไป เพราะว่า อย่างอื่นมันยังทำงานปกติอยู่ แค่ แอล อี ดี มันไม่ติดนะครับ เป็นอาการที่ไม่ยาก แอล อี ดี นะครับ จะมีขั้วขั้วบวกขั้วลบอยู่นะครับ ถ้าเราสังเกตให้ดีที่ที่ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ผมพยายามจะ คือไส้มันสองข้างจะมีเขี้ยวอ่าจะเห็นเป็นขั้วอยู่ข้างในนะครับ ด้านเล็กก็คือจะเป็นด้านบวกนะครับ ส่วนด้านใหญ่ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ต้องดูข้างในมัน ด้านใหญ่จะเป็นด้านลบนะครับ คือถ้าเราใส่ผิดขั้วมันก็จะไม่ติดนะครับ มันไม่เหมือนกับหลอดไฟนะครับ แอล อี ดี จะมีขั้วบวกลบอยู่ โอเค โอเคนะครับ บัดกรีแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดนิดหน่อยด้วยทินเนอร์นะครับ ก็ใช้แปรงสีฟันนี่จุ่มทินเนอร์มาแล้วก็ ล้างล้างทำความสะอาดนิดนึงนะครับ โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน แอล อี ดี เสร็จแล้วเราก็มาทดลองนะครับ ว่ามันยังดังปกติอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค โอเค อันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ ที่เราต้องทดลองก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับ คือเราต้องเอาไปล้าง ซึ่ง อ่าเนื่องจากวงจรมันค่อนข้างเก่า แล้วก็มีฝุ่นจับอยู่เยอะนะครับ บางทีการล้างมันก็จะเป็นดาบสองคมครับ ก็คือ มันอาจจะมีอะไรผิดปกติไปจากเดิมได้ ทีนี้เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่า ตอนนี้มันปกติอยู่ ตอนนี้เปลี่ยน แอล อี ดี เสร็จแล้ว เพื่อจะได้แยกเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างชิปที่มีฝุ่นติดอยู่เยอะๆตามที่ที่เห็นไปข้างต้นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูสภาพมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามีสนิมพวกคราบสกปรกเกาะอยู่เยอะค่อนข้างเยอะมากนะครับ เนื่องจากไอ้ delay เนี่ยใช้ on tour มาเป็นเวลานับสิบปีนะครับ แต่มันก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ แต่ว่าการล้างเนี่ยมันจะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง เพราะว่าบางทีอ่ะ มันอาการมันอาจจะเปลี่ยน แนะนำสำหรับคนที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ส่งช่างจะดีกว่า แต่สำหรับคนที่มีพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์อะไรอยู่ก็น่าจะทำกันได้ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาทินเนอร์นะครับ แล้วก็ใช้แปรงจุ่มๆแล้วก็ล้างทำความสะอาด หรือหรือจะใช้เป็นพวกน้ำยาล้างแผ่นปริ้นไปเลยก็ได้ครับ ก็ดีไป แต่ว่าในที่นี้จากประสบการณ์ทินเนอร์ก็น่าจะเพียงพอนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปทดสอบเสียงอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้เอามาดูเป็นเป็นแนวทางครับ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เราล้างเสร็จแล้วนะครับ ล้างด้วยทินเนอร์ใช้แปรงจุ่มนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ให้แห้ง หรือว่าจะใช้ลมธรรมดาเป่านะครับ อันนี้ผมใช้ลมธรรมดาเป่า เพื่อให้มันแห้งเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทดสอบอีกรอบหนึ่ง ถ้าสมมติว่ามันดังไม่มีปัญหาอะไรก็คือประกอบกลับได้นะครับ แต่ถ้าว่ามันมีอาการเปลี่ยนแปลงตรงไหน ก็คือเราจะได้วิเคราะห์สาเหตุถูกว่ามันปัญหามันเกิดจากการที่เราล้างเมื่อกี้นะครับ อาจจะไปทำให้บางวงจรที่มันจะชำรุดอยู่แล้วเนี่ยมีอาการหนักขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์แล้วก็ว่าก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ครับแต่ไปลองเทสอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ หลังจากที่เราล้างวงจรเสร็จนะครับเราก็มาเทสเสียงอีกรอบนึงนะครับ ถ้ามันใช้งานได้ปกติก็คือโอเคนะครับโอเคครับ สรุปว่าใช้ได้ เดี๋ยวก็จะพาไปประกอบกลับนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด body มันอีกรอบนึงก็คือเสร็จงาน โอเค อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปก็คือเปลี่ยน แอล อี ดี ตรงนี้แค่ตัวเดียวนะครับ อย่างอื่นไม่ใช่เสียหายอะไร แต่ว่าก็ควรระวังสำหรับสำหรับแนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ก็เอาไปให้ช่างเขาซ่อมง่ายจะดีกว่านะครับ เพราะว่าน่าจะซ่อมไม่กี่บาทนะครับ แต่เผื่อในกรณีที่เราไปทำโดยขาดความเชี่ยวชาญนะครับมันอาจจะทำให้อุปกรณ์ของเราจะเสียหายมากขึ้นเวลาเราดึงเวลาเราล้างอะไรประมาณนี้นะครับแต่สำหรับคนที่มีความรู้พื้นฐานอยู่บ้างแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องชิวๆครับ โอเค อันนี้เป็นรุ่น ดี ดี สาม เป็นเวอร์ชันสามนะครับ เพราะว่ารีเลย์ Boss นี่มีอยู่ ดี ดี สาม นี่มีอยู่หลายเวอร์ชันเหมือนกัน แต่หน้าตาจะเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวงจรจะไม่เหมือนกัน โอเคนะครับ อันนี้เป็นงานช่างเล็กๆน้อยๆเอามาให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ